8 ปีแล้วครับลุง
เออผมไปดูใน TikTok มา
พวกมันอยู่เต็มคุกเลยนะพี่
ผมไปดูใน TikTok มาที่อะไรนะไอ้จุกอะไรบอกว่าถ้าไม่คืนเดี๋ยวกูจุกปากเหม็นจะลงไปเล่นเอง
ใช่พวกเราอยู่คุกปลา อยู่ในคุกอยู่ในคุก
เดี๋ยวกูจะเดี๋ยวรอ
มีแต่พวกเราในคุกปลาโดนมา
มันไอ้นี่รอมันพูดมาก่อนครับ
เจอพวกมันอยู่หน้าคุก
เดี๋ยวรอแบบผมรู้เรื่องก่อนแล้วผมจะบอกว่า ถ้ามึงไปยุ่งเดี๋ยวกูจะลงไปยุ่งด้วย
ตอนนี้ตำรวจ โอ้โหเฮีย
<laughs> หักหน้าเหี้ยจุกเลยไอ้สัตว์
โอ้โห พวกมันหมดเลยโอ้โห เฮ้ยพวกเราก็อยู่ไอ้โชคสู้อยู่
ผมจะหักหน้าเหี้ยจุกเดี๋ยวรอก่อนนะ
พยายามจะชนมันอยู่ ไอ้โชคเก็บหมดเลยไอ้โชคเก็บไป3แล้วไอ้เหี้ย แต่กูกำลังโดน
ไหนตรงไหน
หน้าคุก
คุกใหญ่
ในคุกน่าจะในคุกเพราะโชคโดนจับ กำลังโดนใช่ไหม
พยายาม
อุ้มอยู่หรือเปล่ามีคนอุ้มอยู่เปล่า
ไม่มีแล้วหมดแล้ว
หมดแล้ว
เกมเหรอ
น่าจะเคสล่าสุด
เกมมาแล้วครับลุง
ไม่เป็นไรซีเรียส
ตำรวจกับนักโทษแล้วก็พวกเรา
ว่าจะเล่นยังไง
อ้าวไอ้เคี้ยเม้งหายต่อหน้ากูเลยสัตว์ ไอ้เคี้ยมึงแอดมินจีบกันเองเหรอเนี่ยตะกี้คาตากูเลยสัตว์อ้าวไม่ใช่นี่หว่าโทษที ตอนนี้เราเปิดออฟฟิศกันเลยที่เรียบร้อยนะครับกับบริษัทแฟมิเลียนะครับ เราได้ทำการเปิดออฟฟิศกันเรียบร้อยแล้ว
Channel switch sound microphone activated.
X X X ออฟฟิศเราถึงไหนแล้วตอนเนี้ยที่อยู่ที่ทำอยู่เสร็จแล้วเนาะแต่มึงเข้าไปตอนนี้มึงเข้าอยู่ตอนนี้มึงอยู่ออฟฟิศใช่ไหม
ใช่อยู่ออฟฟิศหมดเลยครับ
โอเค ดูได้ที่ไหนอะ
จะเข้ามาไหมอะ
เปิดกล้องดูได้ปะ
เปิดไอ้นี่ได้อะ
งั้นมาห้องทำงานดิ
ดูได้
ไม่เปิด
Hey, wake up.
เข้ามาดิ
ไม่กูต้อง on อีกทีนึงวะนึง ส่งมาอีกทีนึงนะ บริษัทแฟม เสร็จแล้ว
User joined your channel.
ส่งมาดิ ส่งมาอีกทีนึงอ่ะเนี่ย ส่งมาดิ
User disconnected from your channel.
แล้วกูต้องปิดลิงก์ปะ
ไม่ต้องปะ
แล้วกูต้องทำไงต่ออ่ะ แล้วกูต้องเขียนอะไรอ่ะ เข้าได้เลยปะ แล้วจอยยังไงอ่ะเอาแล้วกูไปอยู่ที่ไหนอ่ะแล้วกูไปเฮียอะไรกับใครเนี่ย กูอยู่กับใครไอเอ็กอ๋อนี่ไงนี่ไง นี่ครับบริษัทแฟมเราเปิดเรียบร้อยแล้ว <laughs> แล้วอันนี้มันคืออะไรอ่ะ อันนี้มันคืออะไรอ่ะเอ็ก เอ็ก
อันไหน
เนี่ยมันคืออะไรเนี่ยตัวกูอยู่เนี่ยหัวสีเหลืองเนี่ย
เปลี่ยนชื่อดิเปลี่ยนชื่อด้านซ้ายล่างเห็นว่ามันมีให้เปลี่ยนชื่ออะ
ไหนอ่ะ
แต่งตัวได้
แล้วค่อยเปลี่ยน แล้วมันคืออะไรอ่ะพวกมึงเข้ามาทำอะไรกันอ่ะงงอ่ะ
ทำงานไง
ไม่แล้วทำงานแล้วมันคืออะไรอ่ะมึงก็นั่งทำคุยอยู่ใน TS แล้วไม่ใช่หรอ
ได้เนี่ยฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหลเนี่ยมันได้ยินปะได้ยินปะมันอยู่ในเกมได้
อ๋อ อ๋อ อ๋ออ๋อแล้วไงต่อแล้วอยู่ในคอมแล้วไงต่ออ่ะ แล้วก็จะทำมันสามารถดูอะไรได้เนี่ยกูสามารถเนี่ยกูเห็นอะไรด้วยเนี่ยไอทีมที่อะไรอยู่ข้างบนอ่ะคืออะไรอ่ะ
อันนี้ไงสมมติว่าเนี่ยเราจะเรียกไอ้ฟุกใช่ไหมไอ้ฟุกทำงานอยู่เงี้ยเราก็มาใกล้ๆมาแล้วเราก็เปิดไมค์คุยกับมันเนี่ย
อ่ะ และอันนี้คือโปรแกรมอะไรอ่ะ
อะ
อันนี้คือโปรแกรมอะไรอ่ะ
มันเหมือนมันเป็นจำลองบริษัทมั้งพี่ลงมาข้างล่างดิเนี่ยลงมาข้างล่าง
อันนึง และอันนี้ใครเนี่ยฟุกกะไอเนี่ยกะอะไรมิ
training อยู่ training เขาอยู่ training
ดแอดมินใครเนี่ยสองคนเนี้ย อันนี้หน้าที่อะไรอ่ะมึงแนะนำดิหน้าที่ที่อะไรอ่ะกูยังไม่รู้จักใครเลยเนี่ย
ไอ้ฟุก ไอ้ ไอ้ฟุกมันเป็นแอดมิน training
แล้วคนนี้อ่ะไม่แล้วคนนี้
คนนี้น่าจะเป็นกิจกรรมแค่กิจกรรม training
กิจกรรมอะไรเซิร์ฟอะไร อ่ะและไอเฮียเนี้ย เนี่ย
อันนี้เพื่อนเอ็มที่อยู่ใน TS นี่ไง
อ่าฮะอ๋ออ่าอ่า
ทีมเอ็ม
อ่าและไอ้นี่
ในห้องนี้ไอ้ไข่หวาน
อ่า
เนี่ยมีเป็นสองบริษัทเป็นไงเท่ปะเราเติบโตแล้ว เราซื้อมา10 ล้านบริษัทเนี้ย
<laughs> แล้วมีใครอีกวะ ไม่มีใครเหรอ แค่เนี้ยเหรอ เฮ้ยแล้วไอ้นี่ใครเนี่ยแล้วไอ้นี่ใครเนี่ย
มีหลายอย่างอันนี้เม้ง
อ๋อไอ้เบค
อันนี้ลุงไก่
อ่าอ่าอ่า แล้วไอ้นี่ใครอ่ะจอมโจรถุงเนี่ย
ทำจนถุงนี้คนมาใหม่คนทำยูคนทำรูปไงคนทำเพจไงอัปเดตเพจอะไรเงี้ย
อ๋อคนทำเพจอ่าอ่าอ่าคนเดียวใช่ไหม
ใช่สองคนมีอีกคนนึง
สองคนเลยเหรอมึงรวยขนาดจ้างคนทำเพจสองคนอ๋อแชร์งานกันโอเค
ใช่ใช่มันมีคนนึงออกแบบคนนึงตัดคลิปไง
อ่า อ่าอ่าอ่าแล้วขาดหน้าที่อะไรอะมีคนมาจะสมัครงานอยู่นะอ่าบริษัทนี้รับสมัครงาน รับใครบ้างครับตอนเนี้ยโปรเจกต์ต่อไป
เอ็มรับใครนะตอนนี้รับใครอยู่นะขาดรับใครนะ
อยากได้ใคร
รับ develop ครับ
develop มีคนติดต่อกูมาคนหนึ่งอ่ะ มีคนติดต่อกูมาคนหนึ่งอ่ะ
ใครอะพี่
แป๊บนึงนะ เออกูเปิด
เนี่ยตรงเนี้ยตรงเนี้ยเป็นลำโพงเนี่ยตรงนี้เนี่ยวงเขียวๆนี้เป็นลำโพง
อ่า
ถ้าเรามาพูดตรงนี้จะได้ยินทั้งหมดเลย
กูก็ไม่เห็นได้ยินใครเลยอ่ะ
เนี่ยตรงนี้
ไม่เห็นได้ยินใครเลยอ่ะ
เนี่ยพี่มาเข้าวงเขียวตรงนี้เนี่ยมันลงวงรูปใหม่มาเนี่ยแล้วพี่ก็ลองเปิดไมค์พูดดิ
อ่า
เปิดไมค์เฉยๆอะเปิดไมค์แล้วพูดได้เลยอะ
แล้วไมค์กูอยู่ไหนอ่ะ
ข้างล่างซ้ายอะเห็นปะที่เป็นรูปสีแดงอยู่อะ
อ่ะ คุย
นั่นแหละได้ยินทั้งหมดนั่นแหละแค่นั้นแหละ
<laughs> แค่นี้ฮะ
มันเอาไว้ประกาศเรียกไง
แล้วไม่แล้วกูถ้ากูพับจอมันจะได้ยินไหม
ได้ยินหมดเลยได้ยินหมดเลยมันโปรแกรมนี้ไม่สามารถปิดเสียงได้
เฮ้ยแล้วมันแชร์จอภาพกันได้ปะ
ได้เนี่ยพี่มาดูเม้งเม้งทำงานอยู่นะมาดูเด็กนะอยู่กับผู้หญิงเนี่ย
ผู้หญิงคือใครอ่ะ แป๊บนึงนะ นี่ มีเดี๋ยวกูอ่านให้ฟังสวัสดีครับพี่เอสตอนนี้มีตำแหน่งงานไหนว่างบ้างครับผมเพิ่งจบ เรียนจบมาอยากร่วมงานด้วยวุฒิศึกษาอะไรเนี่ย วิชาการขั้นสูงปว ปวทปวส เกรดเฉลี่ย 4.00 คาสา อิเล็กทรอนิกส์ เกียรตินิยมอันดับหนึ่งความสามารถด้านคอมพิวเตอร์สามารถเขียนโปรแกรมได้มีความรู้เข้าใจในการทำงานของโปรแกรมคอมพิวเตอร์เรียนรู้ได้ไวพัฒนาการตัวเองเสมอ เนี่ย เขาติดต่อกูมาเนี่ยเดี๋ยวกูส่งไปให้มึงติดต่อแล้วกัน นะกูไปแล้วนะ ออกกัน เออดีไว้ไอ้เหี้ย อ้าวแล้วกูจะออกไงน่ะ X ออกไม่ได้ แล้วมันคือโปรแกรมเหี้ยอะไรเนี่ย อ๋อมันเป็นเว็บนี่หว่าไอ้สัตว์
ใช่
โอเค
Sound microphone muted.
เม้งเม้ง เรียกไอ้เม้งให้หน่อย
ครับลุงว่าไงครับ
เปลี่ยนหน้าตาหน่อย
นะแต่
ใช่กลับไปเป็นเหมือนเดิมไง
เลข58ครับ200,000ครับ
รวยยังนะพวกมึงเนี่ย
อันนี้ติดต่ออะไรครับ
อ๋อผมมาถามนะพี่ว่าผมเล่นไอ้ดอกสีส้มได้หรือเปล่าเพราะว่าผมมาส่งรายชื่อไปเมื่อ2 วันก่อนนะพี่ หรือว่าต้องรอ
เล่นได้เลยเล่นได้เลย
ได้ โอเคตามนั้นเลยครับ
เอ่อ ชัวร์พี่
ชัวร์ถ้ากูสั่งอ่ะ
อ่าโอเคครับงั้นได้ครับ
จะโดนแบนกูก็ไม่รู้เหมือนกันนะ
แต่ผมยังไม่ได้ สูตรยังไม่ได้ลงอะครับ
ก็ไปลงเซ
ก็ใส่ชุดเหมือนกันก่อนก็ได้ใช่ไหมครับ
ไปลงสูตรก่อน
โอเคครับส่งไปแล้วครับฝากด้วยนะครับพี่เมย์
ได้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 เดี๋ยวย้ำให้อีกทีหนึ่ง
ครับขอบคุณมากครับ
โดนแบนกูไม่รู้นะกูพูดมั่ว <laughs> คนหนึ่งกูนี่เหี้ยจริงๆนะไอ้สัตว์ เหี้ยไม่มีใครเกินนะเนี่ยไอ้เหี้ย หาเรื่องคนอื่นไปทั่วไอ้สัตว์ ทำทรงรู้เยอะแต่ไม่รู้เหี้ยอะไรเลยสัส เป็นไงบ้างฮัลโหลพวกเราอะ
โอเคทุกคนรอบหมดแล้ว reset หมดแล้วตอนนี้
ครับ
reset บ้านเลย
ผมเองแค่นั้นแหละ
อยู่ที่บ้าน ตอนเราจะไปคุยหน้าบ้านอ่ะเรายังไม่ได้คุยเลยนะเราเปิดเลยนะ มันล้อหลอกอ่ะไอ้แจ็คก็เลยเปิดเลย
ล้อหลอกไงวะ
แบบไปยืนรอนานแล้วก็มันไม่เดินมาคุยสักทีอะไรประมาณเนี้ย แจ็คก็เลยเปิดเลยใช่ยังไม่ได้คุยแบบตกลงที่อะไรกันเลย เมื่อกี้มันถามไงว่า ตกลงจะคุยไหมครับเพราะว่าผมก็บ้านผมเล็กนะอะไรแบบนี้มันเอาเรื่องบ้านมาพูดอ่ะ
เฮีย
เล็กนะไหวหรออะไรเงี้ยหรอ
ไม่มันบอกแล้วมันบอกว่าเสาร์อาทิตย์บ้านใหญ่ยัง80ยัง80เลยอะไรแบบเนี้ย เหมือนพูดถึงบัตรประกันนะ คนอื่นพี่โอม
ผมลงรถเก้าบัตรครับ
เราบอกว่าคนอื่นเขาโดนเราอุ้มเขาก็พูดอย่างเงี้ยแหละ แดง
ได้บัตรแล้วครับ
แต่ซอยยิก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 
กูก็เรียก
ยิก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 
ที่นี่คือแฟมิเลียสตรีมันคิดและดูดีกูท่องกันมาเท่าไหร่สัตว์สมองมันควรกินนายเชื่อไม่ใช่มาบอกว่า JK City ของมึงกูก็ฟังทั้งหมดไม่เชื่อมึงยอมไม่ดูดีไอ้บอกเจ้าของประเทศว่าทำเหี้ยอะไรก็ได้มันเป็นคำพูดของพวกลุงหมาที่เขาข้างว่าตน